สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ JK โน มีข่าวดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากมีบ้านไว้เพื่อทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เรามาชมแปลงที่ดินแปลงสวยแปลงนี้กันดีกว่านะคะ ที่ดินมีโฉนดขนาดพื้นที่ เจ็ดไร่ สองงาน พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ยกแปลงนะคะ ราคา สี่ล้านแปดแสนบาทค่ะ ตกไร่ละประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หากเข้าไปดูแล้วถูกใจสามารถต่อรองราคากับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อกวางทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ ห่างจากอบต.เขากวางทองเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ ไม่เปี่ยว ห่างจากถนนเส้นหลักเส้น สามสามหนึ่ง เพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ต มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ ห่างถนนคอนกรีตประมาณ ห้าสิบ เมตร ที่ดินแบ่งเป็นที่ดินสำหรับปลูกต้นไม้ทำสวนรวมตัวบ้านด้วยนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นท้องนาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสระน้ำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ หรือทำการเกษตรค่ะ สนใจสามารถดูพิกัดของที่ดินได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดชมแปลงจริงค่ะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีๆแปลงนี้โดยตรงเลยค่ะสำหรับในวันนี้ JK โน ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ